สวัสดีครับนะครับ มื้อนี้พามาบุกโรงงาน Pongpitak Evo นะครับ เนี่ย โกดัง Pongpitak Evo นะครับของพี่โจ อันนี้ก็เป็นตู้ลำโพงนะครับ Pongpitak Evo อีโต้นะครับ ตัวนี้ตู้อีโต้ อันนี้บ่เกี่ยว อันนี้อีเกิบ <laughs> เอาอีเกิบออก เนี่ย ตัวนี้เป็นตู้ตัว 18 นิ้ว 21 นิ้วก็มีนะครับ ตู้อีโต้ อันนี้ก็เป็น line array นะครับ 12 นิ้ว 12 นิ้ว 2 ดอกแต้ม 2 ดอก ตัวนี้นะเป็นตู้ชุดออกงาน demo นะครับ ต่างๆวันนี้ทีมงานกัด ต่อของ ต่ออุปกรณ์เพื่อส่งงาน อุปกรณ์ชุดออกงานต่างๆนะครับ สนใจก็จ้างงานได้ครับ หรือสั่งซื้อตู้สั่งได้ Pongpitak Evo นี่ ตู้เป้าใบละ 3,000 กว่าบาทนะครับ เนี่ยข้างล่างเนี่ย สลักไว้อีโต้ พงพิทักษ์นะครับ 18 นิ้ว นะครับ สวยงามครับ ใครสนใจอยากสั่งซื้อได้นะครับ เดี๋ยวจะมากรอบเอาเรื่องนี่ <laughs> วอเลนวอเลนครับ พี่ยังคิดเลยมา ถึงบ่มากกับย่างมากกับฮอดครับ <laughs> ก็ไปโจ้นี่เล่นน้ำกันมาแต่น้อยๆครับ เล่นน้ำกันมาแต่น้อยๆบ้านอยู่ห่างกัน3 หลังครับแล้วในพี่โจใหญ่มาอีกหมู่บ้านหนึ่ง นะครับ มาเห็นบ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งก็อยู่บ่ไกลกันนะครับขี่มอเตอร์ไซค์ปืนเดียวมา บ่ถึง500-600 เมตร พอดีมาเอาของครับมาเอาของอีหยังขาดอยู่บ้านก็สิมาเอาตัวนี้แหละหาซื้อยาก <laughs> มาเอาไปก่อนกับถ่ายรูปให้มึงว่า เอานี่ไปเด้อนะครับนี่อุปกรณ์ต่างๆขายนะครับ มาเลยนี่ที่นี่มีขายนะครับ มาแล้วนี่ อุปกรณ์ที่ชุดใส่งานนะครับ โอ้เป็นอย่างแน่นอนกองจุกลุ่มมา อันนี้เข้ามาได้ตลอดครับว่าแต่ประตูบ้านเปิด <laughs> ขี่มอไซค์จวดเข้ามาเลย <laughs> ตะกี้โอ้สมัยเด็กน้อยนี่เตะบอลใส่ตู้ลำโพงกันแล้ว กับพี่โจสมัยพ่อเราใส่ตู้ W นะครับ สมัยนั้น พ่อสร้างไฟใส่ตู้ W จำได้เลยแต่น้อยๆว่าผสนแล้วเตะบอลอัดตู้ลำโพงเติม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 กับพี่โจเลย <laughs> ไปสิหูว่าพี่โจจะมาเฮ็ดเครื่องเสียงนะครับ ตะกี้ก็เล่นเครื่องเสียงพี่โจเล่นเครื่องเสียง ใส่ตู้เทอร์โบบ่ตะกี้ใส่ตู้เทอร์โบแต่นี่ผมมีตาบ่เทคเนาะ ถ้าบริษัทให้มาเพิ่นกัน <laughs> แต่นี่ผมเปลี่ยนตาไหมตาเก่าแกะออกมันเก่า <laughs> พี่โจมาขอตาไปติดใส่ตู้ <laughs> จำได้อยู่ตอนนั้น แต่นี่ก็เนี่ยมีเป็นแบรนด์ตัวเองนะครับก็ดีครับยินดีน้ำพี่ชายน้ำ แบรนด์ตัวเองใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ ผลิตภัณฑ์ต่างๆก็ซื้อได้นะครับ ถึงผมจะเฮ็ดตู้ขายหรือเฮ็ดอันนี้ขายเข้าก็ บ่ได้แข่งขันกันนะครับอีหยังก็ขายซอยกันคือเก่า นะครับอยู่ที่คนจะเลือกใส่ว่าชอบแบบไหน ให้ดูตู้อีโตอันนี้ สนใจนะครับสั่งซื้อได้ มาเมืองของในที่ ร้อยเอ็ดนะครับ ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด ของพี่โจเนี่ย ตอนนี้อยู่หมู่บ้านโนนงาม ของผมนี่อยู่หมู่บ้านธนคร มันจะเป็นห้วยกัน ห้วยรอบเมืองของผมนี่เป็นตำบลในเมืองเนี่ยของพี่โจนี่ออกมาเหนือเมืองเลยครับขนาดห่างกันพอกี่ร้อยเมตร400-500 เมตร ขามคลองรอบเมืองมาเป็นตำบลเป็นตำบลเหนือเมือง นะครับตำบลเหนือเมือง ของผมก็อยู่ตำบลในเมืองแต่ว่าตะกี้พี่โจก็อยู่หมู่บ้านธนครด้วยกันครับ อยู่ธนครฟาร์มป่าห่างกัน 4-5 หลังครับก็ย่างลัดหลังบ้านไปหาเล่นน้ำกันเลย ไปตีปิงปองยึดโต๊ะกับเขาแม่พี่โจถือให้ประจำ <laughs> สมัยเด็กน้อย อันนี้ย้อนความกลับไปนะประมาณ20 กว่าปีแล้วนะครับ20 กว่าปี เป็นอย่างผมเพื่อเขาออกเนี่ยเขาออก Pongpitak ได้ <laughs> ได้ทำกันมาแต่น้อย มียังขาดเหลือเลยครับขี่เมา อันนี้เขาก็ต่ออุปกรณ์ แต่ว่าอยากเข้าไปใกล้ดอกมันเป็นอุปกรณ์ความลับนะครับ แต่ว่าคนต่อนี่มีความลับหลายกว่านะครับ <laughs> แล้วพอเราเหี่ยวบ่ อันนี้ก็ทีมงานนะครับ นี่ครับ สนใจสั่งซื้อหรืออันนี้ได้นะครับแบรนด์ Pongpitak Evo หรือของแบรนด์ MK Studio เขานะครับ นี่รถแห่ครับนี้นะครับรถแห่ ครับรถแห่คันสีขาวบักงามเลยบ่แม่นขาคุ้ม <laughs> เดี๋ยวดีครับ
สบายดี
สบายดีครับพอดีมาเอาน็อตที่ว่าสีว่าไปหาซื้อใส่ตัวสีดำบ่มีคิดพ่ออยู่นี่แหละ <laughs> ยังขี้ตอดว่าเอา ยังวัดบาทบ่ครับ
ครับ
โอ้ครับ นี่ครับทีมงานหัวจักกันเมื่อทุกคน เอา สนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ สั่งทางผ่านผมก็ได้หรือเข้าไปเมืองทาง เพจทางเฟซนะครับพิมพ์ Pongpitak Evo ไปเลยนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวกลับบ้านไป จัดการทางบ้านก่อนเดี๋ยวขาดเรือติดต่อมอเตอร์ไซค์มา เอาทางนี้อีกนะครับขอบคุณครับ